สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้ว หวยวันจันทร์นะฮะ หวยวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับ จันทร์ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าพอได้ลุ้นเลยนะครับเนาะ จันทร์ที่แล้วนี่จันทร์ที่สามสิบนี่นะครับ ออกไปในที่ สองแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ สองเก้าเนาะ อืม นะฮะ แล้วก็ อ่า มีสาม มีสองอยู่เนาะ แต่มันก็ไปออกข้างหน้านะครับ มันก็ไม่ถูกนะฮะเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ อ่า ศูนย์หนึ่งนะ ออกมาหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ศูนย์สามนี่ก็ไปออกข้างหน้า อ่ะ มาดูทั้งสองสูตรนะครับเนาะ ในหวยวันจันทร์แล้วก็จะมีในสูตรใหม่ นี่เลยนะฮะ ของหวยวันจันทร์นะ นะครับเนาะ วันจันทร์นี่กินยากจริงนะฮะ เอาลงยากจริงซะ หวยวันจันทร์นี่นะครับ ต้องปรับสูตรนี่มาถึงในสูตรที่สี่แล้วนะครับ ลงวันแรกนะฮะ ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะ ก็นะครับสถิติเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะฮะเนาะ ที่เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็วันที่สอง วันที่เก้า วันที่สิบหก ยี่สิบห้า แล้วก็สามสิบ แล้วก็ล่าสุดจันทร์ที่เจ็ดนะฮะ อ่ะ นะครับ ก็หาวันที่ยี่สิบหกนะครับ ของเดือนที่แล้วเนาะ อ่า นะครับ ก็ อ่า ของ ของเดือนก่อน อืม ใช่ ของเดือนก่อนฮะ ก็ต้องเป็นเดือน เดือน เดือน เดือนแปดเนาะ อ่า นะครับ ก็จะไปเอางวดก่อนหน้าเนาะ เป็นเจ็ดศูนย์นะครับ เก้าหก เก้าแปด เนาะ ไปเอาจันทร์นะครับ ก่อนหน้ามานะครับ อ่ะ ในตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็จะเอาวันที่จะออกเนี่ย วันที่หกเนาะ อ่า ไปบวกกับในหลักแสน แล้วก็หลักหน่วย หกบวกเจ็ดบวกแปด หกบวกเจ็ดบวกแปด นะครับ หกบวกกับเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกกับแปดเป็นสิบเอ็ด เพิ่มนะครับ จากหนึ่งก็จะเป็นสองเนี่ย ได้แล้วนะครับ ตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับ เหมือนเดิม เอาวันที่จะออกก็คือหกเนี่ยนะครับ นำไปบวกกับในหลักสิบกับหลักหน่วย ก็จะเป็นเก้าแล้วก็แปด หกบวกกันกับเก้าเป็นสิบห้านะครับ ลดแต้ม หกบวกกันกับแปดนะครับ เป็นสิบสี่ ลดแต้ม นี่แหละ เอาเด่นสี่ตัวนี้มาจับกันกับหนึ่งกับสองนะครับ สลับในผลหวยลาววันที่ยี่สิบหกนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ออกไปในที่ในสาม สาม แปด แปด สอง สอง สี่ นะครับ อ่ะ มีไหมนะฮะ อ่ะ ก็เป็นในที่ได้สอง นี่ แล้วก็สี่ นี่เลย อ่ะ ก็มาบนนะครับ ถัดมาหาวันที่สองนะครับจันทร์ที่สองก็ไปเอาจันทร์ก่อนหน้านะครับอ่ะเหมือนเดิมเลยนะครับก็เอาวันที่จะออกก็คือวันที่สองนี่แหละนะครับนำไปบวกกับในหลักแสนหลักหน่วยบวกสามบวกสี่นะครับสองบวกกับสามเป็นห้าเนาะห้าบวกกันกับสี่ก็จะเป็นเก้าเพิ่มแต้ม ไปเป็นศูนย์ ตัวที่จะมาจับเลยวันที่จะออกวันที่สอง วันที่สองนะครับบวกกับหลักสิบ หลัก หน่วยนะครับ สองบวกสี่นะครับสองบวกกับสองเป็นสี่ลดแต้มไปเป็นสาม สองบวกกับสี่เป็นหกลดแต้มไปเป็นห้าได้สองชุดนี้นะครับนำมาจับคู่กันผลวันที่สองลาวพัฒนานะครับออกไปวันที่สองนี่ออกไปในที่ในสามแปด ศูนย์หกศูนย์ห้า อ่ะนะครับก็มาทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนาะศูนย์หกศูนย์ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ห้านะครับ นี่เลย ไปดูต่อนะฮะสำหรับวันที่เก้านะครับสองตัวมาหนึ่งตัววันที่จะออกนะครับนอกจากบวกกันกับหลักแสนหลักหน่วยบวกสามบวกห้า นะฮะเท่ากับในที่เจ็ดนะฮะเพิ่มแต้มไปเป็นแปด อีกชุดหนึ่งนะฮะวันที่เก้าเนาะเอาเก้าบวกกันกับในหลักสิบ หลักหน่วยศูนย์ ห้านะครับเก้าบวกกับศูนย์ได้เก้าลดแต้มไปเป็นแปด เก้าบวกกันกับห้าเป็นสิบสี่ลดแต้มไปเป็นสามได้สองชุดนี้นะฮะวันที่เก้าลาวออกก็จะเป็นในที่ในเจ็ดแปด เจ็ดสามสามเก้านะครับ อ่ะก็มาในที่ในเจ็ดเจ็ดสามนะครับในรอบนี้นะก็ไปในที่ในล่างเนาะสองงวดติดๆวันที่สิบหกนะฮะศุกร์ที่สิบหก สองตัวมาหนึ่งตัว วันที่จะออกนี่แหละนะครับหกบวกกับหลักแสนบวกกับหลักหน่วย นะครับก็จะเป็นในที่สามก็เป็นสองเนาะอ่ะเพิ่มแต้มไป นะครับวันที่จะออกก็คือวันที่หก นะครับบวกกับหลักสิบหลักหน่วยสามกับเก้านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเก้าลดแต้มไปเป็นแปด อันนี้ก็จะเป็นในที่ในห้าลดแต้มไปเป็นสี่นะครับเนาะผลที่ออกวันที่สิบหกนะฮะลาวพัฒนาออกไปในที่ในสอง สาม สาม แปด หก หก อ่ะก็มาในที่ในสามแปด เนี่ย อ่ะก็ยังเป็นล่างอีกนะสามงวดติดๆเลยวันที่ยี่สิบห้านะครับอ่ะวันที่จะออกห้านี่แหละนะครับบวกกับหลักแสนบวกกับหลักหน่วยจับบวกกันนะครับก็จะเป็นศูนย์เพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่ง นะฮะอ่ะอันนี้ห้าเนาะ เออห้าวันที่จะออกก็ต้องเป็น ห้าตัวอ่ะห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสามนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ วันที่จะออกเหมือนเดิมนะครับห้าบวกกับหลักสิบ อ่าอันนี้เป็นหก หกนะก็จะได้ไม่เยอะ นะครับห้าบวกก็ได้หนึ่งลดแต้มไปเป็นศูนย์ได้หนึ่งลดแต้มไปเป็นศูนย์ อ่ะนี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับยี่สิบห้านะฮะลาวพัฒนาออกไปในที่นะครับสี่เก้า สองเจ็ดศูนย์สามนะครับอ่ะก็มาในที่นะครับศูนย์สามถ้าจับไปก็ได้สองชุดเนาะ เนี่ย อ่ะก็มานะครับบนนะ วันที่สามสิบนะฮะอ่ะก็เอาวันที่จะออกสามสิบนะเอาศูนย์นี่แหละ บวกกับหลักแสนหลักหน่วยสี่บวกสาม นะครับเท่ากับเจ็ดเพิ่มแต้มไปเป็นแปด ตัวที่มาจับเลยนะครับวันที่จะออกนะวันที่สามสิบอ่า หลักสิบหลักหน่วยศูนย์ กับสาม ศูนย์บวกกับศูนย์ได้ศูนย์ลดแต้มไปเป็นเก้า ศูนย์บวกกับสามได้สามลดแต้มไปเป็นสอง นะครับผลที่ออกวันที่สามสิบนะฮะเลขที่ออกลาวพัฒนานะฮะออกไปในที่ในศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่งนะครับ นั่นแหละนะครับก็มาในที่ แปด สองนะครับเนาะอ่ะก็ส่วนมากมาล่างนะครับเข้าไปแล้วนะครับสลับในที่ในหก จันติดติดนะฮะหกจันติดติดนะครับก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันเดินดีอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะนะครับจันที่เจ็ดจันที่เจ็ดนะครับเจ็ดงวดวันจันทร์ติดติดก็ขอให้เป็นวันที่เจ็ดแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับก็เอาวันที่จะออกก็คือจันทร์ที่เจ็ดนี่แหละ บวกกับหลักแสนหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปดเพิ่มแต้มไปเป็นเก้านะครับจันทร์ที่จะออกนะฮะบวกกับหลักสิบหลักหน่วยก็จะเป็นหนึ่งกับหนึ่ง เจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปดลดแต้มไปเจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปดลดแต้มไป ได้แค่นี้นะครับ จับคู่ก็เป็นในที่ในแปด แปด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า เจ็ดแค่นี้เลยนะครับในงวดนี้ ชอบซื้อไว้ติดไว้ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับหรือจะไปดูวันจันทร์ทั้งสองสูตรนะครับอันนี้จันทร์ที่สี่นะครับสูตรที่สี่นะครับเนาะอ่ะจันทร์สูตรที่ สูตรที่หนึ่งอ่ะนะครับก็หนึ่ง หนึ่งเนาะออกมานะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับออกศูนย์ ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สูตรนี้นะฮะวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับ อ่ะก็คือเด่นสองตัวนะฮะก็จะเอาวันที่จะออกเจ็ด นะครับบวกกันกับในนะครับ หลักหมื่นนะก็คือสาม ก็จะได้นะครับในที่ในศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ตรงนี้อ่าเพิ่มแต้มไปนะครับเนาะอืมเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นในที่ในศูนย์เพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่ง ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับก็จะนำในที่อ่าห้าเป็นสี่ อ่าเดี๋ยวจันทร์ที่หนึ่งสูตรจันทร์ที่หนึ่ง จันทร์ที่หนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่ง อ่าโอเคนะครับนำหลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักสิบนะครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกกับหนึ่งได้หก นะครับหก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่านี่แหละจับคู่กันศูนย์กับหนึ่ง นะครับมาจับกันกับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับถ้าจับคู่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับอันนี้วันจันทร์สูตรที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สูตรที่สามนะครับในงวดที่แล้วก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะอ่าสองเก้านะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สามสองแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับตามต่อนะฮะในสูตรที่สามนะวันที่เจ็ดนะครับเนาะ อ่ะก็สูตรนี้นะครับก็จะเอาวันที่ออกเหมือนกันนะครับส่วนมากในสูตรนะครับวันที่จะออกก็เจ็ด เจ็ดบวกกันนะครับกับในหลักหมื่น เจ็ดบวกกับหลักหมื่นก็คือสาม นะครับแล้วก็จะบวกกับกับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับก็เป็นที่หนึ่งบวกกับหนึ่ง นะครับอันนี้ก็สามบวกกันกับเจ็ดได้ศูนย์ หนึ่งบวกกับหนึ่งได้สอง เพิ่มแต้มไปเป็นสามมาสองกับสามเหมือนในงวดที่แล้วนะครับตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็จะเอาวันที่จะออกเหมือนกัน นะครับวันที่จะออกบวกกับหลักหมื่น นะครับก็คือสามเนาะศูนย์บวกกับสามได้สาม นะครับลดแต้มเนาะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นี้จับคู่ก็เป็นในที่ในสอง สาม สอง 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 หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับสาม สาม สาม สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับอ่ะสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนะครับแล้วก็สูตรที่หนึ่ง นะครับอ่าหรือจะไปเปรียบเทียบกันกับวันจันทร์ที่สี่สูตรที่สี่ นะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะชอบตัวไหนนำไปจับนำไปลุ้นกันได้นะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับมีสมาชิกถามเข้ามาอยากได้สูตรสามตัวตรงๆเออนะเดี๋ยวไปหาสูตรมาให้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ